ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาเที่ยวสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายกันนะคะ เข้าได้หลายทางนะคะ แต่วันนี้จะพาเข้าจากทางถนนพ่อขุนนะคะ แยกพ่อขุนซอยห้านะคะ ตรงดิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอประตูสนามกีฬานี้นะคะ เข้ามาปุ๊บ ขวามือก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ กว้างใหญ่ ซ้ายมือที่เห็นก็จะเป็นสนามเทนนิสกลางแจ้งนะคะ ตามมาด้วยอาคารยิมเนเซียมหนึ่งค่ะ อาคารขวามือที่เห็นข้างหน้าจะเป็นอัฒจันทร์นะคะ ซึ่งทางขึ้นอัฒจันทร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงทางม้าลายนี้เลยค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นที่ตั้งของสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงรายนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำสำหรับบริการผู้มาวิ่งจ็อกกิ้งยามเช้ายามเย็นด้วยนะคะ และซ้ายมือที่เห็นก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสามแยกตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ อาคารที่เห็นข้างหน้านี้ก็จะเป็นห้องยิมนะคะ ออกกำลังกายนะคะ มีโรงอาหารนะคะ แล้วก็ห้องประชุมค่ะ ทางด้านซ้ายนะคะ สำหรับทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นสนามบาสกับสนามฟุตบอลนะคะ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายไปดูโรงเรียนอบจกันค่ะ ข้างหน้าที่เห็นนะคะ ก็เป็นโรงเรียนอบจค่ะ ซึ่งอยู่ในเขตของสนามกีฬากลางนี่นะคะ เดิมทีเดียวเป็นโรงเรียนที่เน้นทางด้านการกีฬานะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็มีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งของอาคารหอประชุมอเนกประสงค์นะคะ ชื่อว่าอาคารคชสารนะคะ ซึ่งมีที่จอดรถด้านหน้ามากมายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนอบจกันแล้วค่ะ วนรถนะคะ ซ้ายมือก็ออกถนนใหญ่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะวนกลับตรงนี้นะคะ เข้าไปดูภายในบริเวณของสนามกีฬากลางต่อนะคะ เราก็วนรถกลับนะคะ เราก็วนรถกลับมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ทางฝั่งขวาเป็นสนามฟุตบอลนะคะ ซ้ายมือข้างหน้ามีสนามยิงปืนค่ะ ซ้ายมือที่เลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะคะ จะเป็นสนามยิงปืนค่ะ ตอนนี้เราก็วิ่งเลาะรั้วของสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายกันอยู่นะคะ สวนทางกับคนที่เขามาวิ่งออกกำลังกายจ็อกกิ้งยามเย็นนะคะ เช้าเย็นนะคะ คนก็จะออกกำลังกายจ็อกกิ้งกันนะคะ ด้านขวาจะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ วันนี้เราก็พามาชิลๆที่นี่นะคะ คนที่เขาออกกำลังกายเขาก็มากันทุกวันนะคะ เช้าเย็นมาวิ่งกันนะคะ เราไม่เคยออกกำลังกายก็เลยไม่เคยรู้เลยค่ะว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยมาเที่ยวค่ะ ซ้ายมือแถวๆนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำไว้บริการนะคะ เผื่อยามจำเป็นนะคะ ขวามือก็ยังเป็นสนามฟุตบอลอยู่ค่ะ กว้างใหญ่มากนะคะ สนามฟุตบอล สมัยก่อนนี้นะคะ เชียงรายก็จะใช้ที่นี่นะคะ สนามกีฬากลางเนี่ยเป็นที่จัดงานพ่อขุนประจำปีนะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากของจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ คนก็จะต้องแห่กันมาเที่ยวนะคะ ซึ่งจะจัดกันในช่วงปลายเดือนมกราคมนะคะ ต่อไปถึงต้นกุมภานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ งานประจำปีใหญ่ๆนะคะ ก็จะย้ายไปจัดที่อื่น เพราะว่าที่จอดรถจะสะดวกสบายกว่าที่นี่มากนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็วนมาอีกด้านหนึ่งของสนามกีฬากลางแล้วค่ะ จะเห็นรั้วนะคะ นี่เราวิ่งเลาะรั้วมาเรื่อยๆนะคะ ทางด้านขวามือก็เป็นสนามฟุตบอลนะคะ ที่เราวิ่งอ้อมมานะคะ เห็นไหมคะ เห็นอัฒจันทร์ทางด้านนู้นไหมคะ ที่เราวิ่งอ้อมมาตั้งแต่แรกนะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งมาครบรอบนะคะ วิ่งอ้อมสนามฟุตบอลนี้มานะคะ เส้นทางที่เราขับรถวนวันนี้นะคะ จากประตูทางเข้านะคะ วนรอบสนามกีฬานะคะ กลับมาที่ประตูทางเดิมนะคะ ประตูเดิมเลยนะคะ ก็เป็นระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ เราก็มาถึงประตูเดิมกันแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์นะคะ กดแชร์เยอะๆค่ะ กดไลค์ก็ได้นะคะ ถ้าดูทาง YouTube นะคะ ก็กดปุ่มซับสีแดงๆนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ